โคตรคมเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ง่ายไหมครับโคตรง่ายเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับง่ายครับคมจริงเนี่ยตรงตาเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยตรงตาไม้เนี่ยตัดยากนะครับเพราะว่ามีความแข็งนะครับเดี๋ยวผมตัดให้ดูว่าขาดหรือเปล่านะครับ เนี่ยโอ้โหเห็นไหมครับเนี่ยคมกริบเลยนะทุกท่านเคยประสบปัญหาไหมครับเวลาเราซื้อกรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้มาและใช้ไปนานแล้วนะครับกรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้ของเราส่วนมากนะครับก็จะไม่คมนะครับเราจะมีวิธีการลับอย่างไรนะครับเพื่อให้กรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้ของเราคมได้ง่ายๆนะครับและคมจริงคมนานนะครับกรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้นะครับเมื่อเราใช้ไปนานๆแล้วนะครับนะ เนี่ยไม่คมเลยนะครับตัดนะครับแข็งมากด้วยนะครับนะนี่ความคมนะครับจะหายไปเยอะนะครับหรือว่าอาจจะไม่คมเลยนะครับแต่วันนี้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับมีแนวทางดีๆนะครับในการแก้ปัญหานะครับกรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้อันเก่าๆของเราขี้สนิมเคอะๆแบบนี้นะครับให้กลับมาคมได้นะครับคมจริงคมนานและคมกริบนะครับวิธีการลับนะครับไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับกรรไกรของเรานะครับแบบนี้จะใช้งานได้ต่อไปโดยที่เราไม่ต้องซื้อใหม่เลยครับ เอามาดูกันก่อนนะครับนาบางท่านอาจจะไม่รู้นะครับว่ากรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้นี่นะครับจะมีคมแค่ฝั่งเดียวนะครับคือฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะไม่มีความคมนะครับนี่ความคมจะอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเราจะลับกรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้นะครับเราจะต้องลับแค่ฝั่งเดียวฝั่งนี้นะครับเนี่ยฝั่งตรงนี้นะครับฝั่งนี้ เราไม่ต้องลับเพราะว่านะครับเห็นไหมครับเนี่ยแบนราบเลยนะครับแต่ฝั่งนี้เรามาดูกันนะครับฝั่งนี้จะมีความโค้งมนนะครับ เราจะมาลับตรงนี้กันนะครับวิธีการลับนะครับง่ายๆนะครับเพียงเรามีกระดาษทรายเนี่ยนะครับเป็นกระดาษทรายนะครับเบอร์ออกจะหยาบนิดนึงนะครับคือกระดาษทรายเบอร์หกร้อยนะครับแบบนี้นะครับนี่ครับ เราก็ใช้แบบนี้ถ้าเป็นกระดาษทรายเบอร์ หนึ่งพัน เนี่ยนะครับนะผมอาจจะไม่แนะนำนะครับเพราะว่ากรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้เนี่ยเราจะใช้ตัดแต่งกิ่งไม้นะครับที่มีขนาด ใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับนะไม่จำเป็นที่เราจะต้องใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดสุดนะครับ นี่ครับใช้แค่เบอร์หกร้อยก็พอนะครับและนำนะครับนะนี่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับแบนๆเป็นไม้ก็ได้นะครับหรือจะเป็นเด็กแบนๆก็ได้นะครับ นำมาห่อกระดาษทรายนะครับนี่แบบนี้นะครับนี่ ห่อเลยครับ ม้วนนะครับ นี่ครับ แล้วนำนะครับเนี่ยตรงพื้นที่แบนๆเนี่ยตรงนี้นะครับนำไปถูเนี่ยเห็นไหมครับ ตรงที่เป็นคมของกรรไกรที่มีความลาดเอียงนะครับเดี๋ยวผมจะถูให้ดูนะครับ นี่ครับ ถูไปเลยครับนะถูไปแบบนี้ไม่ต้องดึงกลับนะครับถ้าเราดึงกลับเนี่ยนะครับกระดาษทรายอาจจะขาดได้นะครับ นี่ครับเราถูไปแค่นี้นะครับ แค่นี้ก็พอ ไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับรับง่ายๆนะครับไม่ต้องไปจ้างใครรับนะครับและไม่ต้องไปซื้อกรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้อันใหม่มาเลยนะครับ เนี่ยเราทำได้ด้วยตัวเองทำได้ที่บ้านนะครับกระดาษทรายเบอร์หกร้อยเนี่ยหนึ่งแผ่นนะครับนะราคาไม่แพงด้วยนะครับนะหลักสิบนะครับ นะครับหลักสิบบาทนะครับ แต่เราใช้ได้เป็นปีเลยนะครับหนึ่งแผ่นนะครับ กรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้บางอันเนี่ยนะครับนะหลักร้อยหลายร้อยบาทนะครับ นี่ครับ เนี่ยแค่นี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองตัดไม้อันนี้กันดูนะครับเนี่ยไม้อันที่เราตัดไม่ขาดนะครับเดี๋ยวดูว่านะครับนะกรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้ที่เราลับแล้วนะครับเห็นคมไหมครับเนี่ยคมจะเงาๆแล้วนะครับ ลองตัดไม้อันนี้ดูนะครับว่าจะขาดจริงหรือเปล่านะครับนะและคมจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมตัดให้ดูนะครับ เห็นครับเนี่ยโคตรคมเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ง่ายไหมครับโคตรง่ายเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับง่ายครับคมจริงเนี่ยตรงตาเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยตรงตาไม้เนี่ยตัดยากนะครับเพราะว่ามีความแข็งนะครับเดี๋ยวผมตัดให้ดูว่าขาดหรือเปล่านะครับ เนี่ยโอ้โหเห็นไหมครับเนี่ยคมกริบเลยนะครับและถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับนะเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับนี่ครับกรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้นะครับไม่คมลองใช้วิธีนี้นี่ครับคมกริบนี่ใช้ต่อได้อีกยาวนานไม่ต้องไปซื้อใหม่ไม่ต้องไปจ้างเขาลับนี่ง่ายง่าย เห็นไหมครับ